สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้พี่สิบจะมาสอนเพื่อนๆทำการปล่อยบอทฟาร์มใน map Anime Ranger X นะครับ โดยสามารถทำได้ทั้งในคอมพิวเตอร์นะครับผม ในโทรศัพท์มือถือทั้งระบบ Android และ iOS นะครับ โดยในวันนี้นะครับผมวิธีการปล่อยบอทฟาร์มหรือ AFK นะครับผมพี่สิบบาทจะทำผ่านเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับผม โดยใช้ UgPhone นะครับ ซึ่งวันนี้พี่สิบจะมาสอน AFK ทั้งหมด สอง โหมดด้วยกันนะครับผม โหมดแรกก็คือจะเป็นในส่วนของตัวโหมด Easter Egg Event ตรงนี้นะครับ เพื่อฟาร์มหาไข่หรือว่าตัวละครบันนี่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัว Challenge นะครับ เพื่อฟาร์มในส่วนของพวกวัตถุดิบนะครับ เช่นเป็นด็อกเตอร์เวก้าพังนะครับ เป็นนิ้วเป็นกุญแจนะครับผมรวมถึง Ranger Crystal ด้วยครับ ที่เอาไว้ Evo ตัวละครนะครับผม ถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับพี่สิบกันด้วยนะครับผมไปลุยกันเลย เอาละครับ ก่อนอื่นถ้าใครใช้ในคอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้ผ่านทางเบราว์เซอร์ได้เลยครับผมส่วนโทรศัพท์มือถือก็ใช้ผ่านเบราว์เซอร์หรือโหลดแอปมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่วันนี้พี่สิบจะสาธิตในเบราว์เซอร์นั่นเองนะก่อนอื่นทุกคนก็โหลด Roblox อะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ดาวน์โหลดเป็นตัว Auto Clicker ตัวนี้มานะครับผมวิธีการใช้งานครับเดี๋ยวพี่สิบจะทำการปิดแล้วก็เปิดเข้ามาใหม่ก่อนนะครับผมก่อนอื่นนะครับให้ทุกคนเลื่อนมาที่ตรงโหมดคำว่าตั้งค่าทั่วไปตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะตอนแรกปุ่มขนาดมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆปรับขนาดปุ่มตามใจชอบได้เลยนะ ส่วนตัวพี่สิบจะปรับเป็นขนาดเล็กที่สุดนะครับ เนื่องจากว่า map Anime Ranger X นะครับทุกคนมันพอเข้าเกมไปแล้วนะครับ มันจะเป็นแนวตั้งนะ เราเลยต้องย่อขนาดปุ่มให้เล็กเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานนะครับ หลังจากนั้นก็กดตรงเริ่มตรงนี้ครับทำให้สามารถใช้ได้ ซึ่งตอนนี้พี่สิบจะมีในส่วนของตัวที่เซตเอาไว้แล้ว แต่เดี๋ยวพี่สิบจะมาเซตให้ใหม่นะครับทุกคนอ่ะนี่กดบวกไว้ก่อนครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าเกมไปได้เลยครับทุกคน
แต่ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจเล่นขี้เกียจฟาร์มนะครับ ลองไปดูที่ร้าน DZEEDSHOP ได้นะครับมีไอเทม
มี
Roblox map ต่างๆ และยังรับกด game pass อีกด้วยสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ยังไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทขอแนะนำ UgPhone ตัวช่วยที่ทำให้เพื่อนๆปล่อยบอทและฟาร์มง่ายขึ้นแม้จะปิดคอมปิดโทรศัพท์มือถือตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่
ถึง ใช้แล้วสบายขึ้นเยอะ อ่าพอเข้าเกมมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่สิบบาทจะพาไปสอนวิธีการ AFK ใน Challenge ก่อนละกันนะ เพราะว่าใน Challenge เป็นการปล่อยบอทปล่อยฟาร์มที่ง่ายที่สุดแล้วครับเพื่อนๆ มาถึงให้เพื่อนๆทำการเข้าเกมมานะครับผมแล้วก็ทำการกด Create Room นะ ถ้าสมมติใครขี้เกียจกดนะครับ เราสามารถเอาปุ่มมาไว้ที่ Start ตรงนี้ไว้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ หรือว่าไม่ต้องทำก็ได้ครับ แค่ไปกดข้างในก็ได้นะทุกคนอ่ะแต่พี่สิบจะทำการตั้งเป็น สาม ปุ่มไว้นะครับ จริงๆแล้วการปล่อยบอท AFK ในโหมด Challenge นะครับผมสามารถใช้เพียงแค่ปุ่มเดียวก็สามารถทำได้นะทุกคน แต่เนี่ยพอเข้าเกมแล้วมันโหลดนานครับพี่พี่สิบขี้เกียจมานั่งรอในเวลามันโหลดนะ ก็เลยจะตั้งเป็น สาม ปุ่มไว้ครับ พอเข้าเกมเลือก Challenge ปุ๊บ เราก็แค่กด Play แล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยไปได้เลยนะอ่ะปุ่มที่สองนะครับผมพี่สิบจะเริ่มตรงที่คำว่าโหวตตรงนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะเล่นอัตโนมัติแต่ทุกคนนะครับผมอย่าลืมกด auto play เอาไว้ก่อนปล่อยบอทนะครับ เนื่องจากว่าตัว challenge ตัวนี้นะครับผมเราปล่อยตัวให้มันวิ่งอัตโนมัติได้เลยนะทุกคน และเท่านี้นะครับก็รอให้มันจบเท่านั้นเองครับ และเดี๋ยวเราจะเพิ่มมาอีกหนึ่งปุ่ม ปุ่มที่สำคัญที่สุดสำหรับการปล่อยบอทใน challenge นะครับทุกคน อันนี้เพราะว่ามีบางคนหลาย ๆ คนใน stream นะครับที่ถามว่าพี่สิบสามปล่อยฟาร์มยังไงในโทรศัพท์มือถือนะครับผมนี่พี่สิบใช้เป็น UgPhone นะครับผมแนะนำให้เอาตัวละครวิ่งอย่างนารูโตะซันจิหรือว่าเซเบอร์พวกนี้มานะครับมันจะได้จบไวๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่สิบจะเริ่มทำการเอาปุ่มนี้ครับที่เราเพิ่มมาเป็นปุ่มที่สามนะทุกคนไว้ตรง retry นะครับผมอ่ะตรงนี้ครับและหลังจากนั้นเราก็กด play ได้เลยครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถปล่อยฟาร์มของได้ทั้งวันทั้งคืนแล้วครับผมอ่ะแล้วก็ เดี๋ยวรอมาดูนะครับ ทุกคนว่าพอมันจบด่านแล้ว มันจะกดเริ่มต่อให้เราหรือเปล่านะครับ พอผ่านชุกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตัวไอเทมของ map Anime Ranger ครับผมตัว Challenge เขาจะเปลี่ยนไอเทมนะครับ พอเรากด next หรือว่ากด retry ตรงนี้ครับ ตัว map แผนที่เขาก็จะเปลี่ยนไปไอเทมเขาก็จะเปลี่ยนไปครับทำให้ทุกชั่วโมงเราสามารถเปลี่ยนของไปตาม challenge ที่เขาเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับผมโดยไม่ต้องออกเกมเข้าใหม่เลยครับผมอ่านี่พอปุ๊บเขาก็จะกดเริ่มวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ง่ายใช่ไหมครับทุกคนสำหรับการปล่อยบอท challenge โอเคอ่ะเดี๋ยวตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่สิบจะทำการกดหยุดและทำการกด save นะครับผมโดยการตั้งชื่อเอาไว้นะครับทุกคนอ่ะพี่สิบก็จะตั้งเป็น AFK Challenge อ่ะสามปุ่มอ่ะอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เรานะผมว่าจะตั้งชื่อเป็นอะไรนะประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวพอจบอันนี้ เดี๋ยวพี่สิบจะออกไปแล้วก็จะไปสอนเป็นการตั้งค่า AFK ในโหมด Event Easter นะครับทุกคน
A few moments later.
ในระหว่างรอเกมดาวน์โหลดนะครับผมเราจะทำการปิดตัว Auto Click ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องสร้างเป็นในส่วนของตัว Auto Click อันใหม่นะครับอ่ะให้ทุกคนกดมาที่รูป Wi-Fi นะครับ หลังจากนั้นให้กดตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ Auto Click แล้วก็ทำการโหลดใหม่นะทุกคนอ่ะเปิดปุ๊บเหมือนเดิมครับนี่กดที่ปุ่ม Wi-Fi กดที่ปุ่มสี่เหลี่ยมครับ หลังจากนั้นเปิด Roblox ได้เลยครับ เพียงเท่านี้เราก็ไม่ต้องออกเกมเข้าใหม่แล้วนะครับผมอ่ะต่อไปเราจะไป AFK กันในโหมด Event Easter นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวพี่สิบขออนุญาตรับไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้พี่สิบก็เข้ามาในอีเวนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการ AFK ในอีเวนต์นะครับพี่สิบจะไม่ได้ทำการเปิด Auto Play ไว้นะครับ เดี๋ยวพี่สิบจะทำการปิดนะครับอ่ะปุ่มแรกนะครับผมพี่สิบจะตั้งไว้ที่ตรงโหวตตรงนี้นะครับ อ่ะในระหว่างนี้นะครับพี่สิบจะปล่อย Auto Auto Play ไว้ก่อนนะเพราะว่าเราอยู่ระหว่างการตั้งค่านะครับเขาจะได้ปล่อยตัวละครนะครับ ผมไปสู้กับตัวกระต่ายนั่นเองนะครับผมอ่ะ อ่าปุ่มที่สองนะครับพี่สิบจะเว้นไว้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าปุ่ม replay หรือว่ากด next ให้มันเริ่มเล่นถัดไปอยู่ตรงไหนอ่ะเราบวกมาไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็เอาไว้ด้านข้างนี้แล้วกันนะ ไปปุ่มต่อไปปุ่มที่สามนะครับพี่สิบจะเอามาตั้งค่าเป็นอัปเกรดเซเบอร์หนึ่งครั้ง ปุ่มที่สี่นะครับผมพี่สิบจะเอามาตั้งค่าเป็นในส่วนของตัวโกจิต้านะครับผมจะใช้ทั้งหมดสามปุ่มนะครับเพราะว่าเราต้องการอัปเกรดโกจิต้าให้เป็นสามเลเวลนั่นเองนะครับผมอ่ะสี่ห้าหกอ่ะนี่ครับผม นี่สามปุ่มปึ๊บปึ๊บอ่ะแล้วปุ่มที่เจ็ดนะครับผมพี่สิบก็จะกลับมาอัพเป็นเซเบอร์นะครับตรงนี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมปุ่มที่แปดนะครับพี่สิบจะทำการปล่อยเป็นตัวโกจิต้า ปุ่มที่เก้านะครับผมจะปล่อยเป็นเซเบอร์นะครับผมแล้วก็ปุ่มที่สิบนะครับจะปล่อยเป็น S นั่นเองนะครับผมนี่เราจะใช้แค่สิบปุ่มนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่สิบจะทำการกดหยุด autoplay นะครับ ในระหว่างนี้นะเดี๋ยวเราเรารอให้จบนะครับผม รอบแล้วเราจะเอาตัวที่สองนะครับผมไปกดเริ่มนั่นเองนะครับ ซึ่งการตั้งค่าแบบนี้นะครับผมขึ้นอยู่กับว่าทีมของทุกคนจะใช้เป็นตัวอะไรนะครับผมไม่จำเป็นต้องตั้งค่าแบบพี่สิบนะครับแต่ถ้าใครมีตัวละครที่คล้ายๆแบบพี่สิบก็สามารถตั้งค่าตามได้เลยนะครับผมส่วนตัวนะครับผมถ้าใครเป็นตัวอื่นแบกเราก็ต้องอัปเกรดตัวนั้นครับเช่นสมมติถ้าเอาทัชมาเราก็ต้องอัพทัชให้เวลตันนะครับผมก่อนที่จะปล่อยตัวละครนะครับก็อาจจะเพิ่มปุ่มอัปเกรดตัวทัตสึมากิไปแทนอะไรแบบนี้ครับหรือว่าใครใช้ S ก็สามารถอัปเกรด S ให้ตันแล้วก็ค่อยปล่อยก็ได้นะครับผมอ่ะ มา ตอนนี้เกมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นเราเอาปุ่มหมายเลขสองที่พี่สิบเว้นไว้ตอนแรกนะครับผมมากดตรงที่ replay นะครับผมอ่ะและทำการกด play ไปได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถปล่อยฟาร์มตัว Event Easter ได้ทั้งวันทั้งคืนแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทีมของพี่สิบจะใช้เวลาประมาณกี่วินาทีนะครับผมในการเซตตั้งค่าแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้ครับเวลามันอาจจะไม่ได้เสถียรเป๊ะๆเหมือนเดิมทุกรอบนะครับอาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยนะทุกคนก็ขึ้นอยู่กับทีมของแต่ละคนแล้วก็ขึ้นอยู่กับวิธีการตั้งค่าในการอัปเกรดตัวละครและการปล่อยตัวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าเราจะสามารถจบบอสแล้วมันจะสามารถเริ่มเองและดูว่าใช้เวลาต่อรอบประมาณกี่นาทีนะครับ อ่าและตอนนี้นะครับผมเซเบอร์ก็กำลังวิ่งไปตีฐานแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดูทีมพี่สิบจะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีหกวินาทีเท่านั้นนะครับผมซึ่งอาจจะเร็วได้กว่านี้ถ้าหากตัวละครอย่าง S มีการอัปเกรดนะครับผมหรือว่าโกจิต้าตีแบบไม่พลาดเลยนะตีเข้าบอสทุกรอบนะครับผมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงเท่านี้เขาก็จะเล่นวนไปเรื่อยๆแล้วครับเป็นไงครับทุกคนง่ายใช่ไหมครับผมวิธีการปล่อยบอทฟาร์มของก่อนอัปเดตนะครับผมยังไงก็ใครอยากได้ reroll ก็มาฟาร์มในบอสอีเวนต์ได้เลยนะครับผมส่วนใครอยากได้พวกของ อีโวกุญแจเอาไว้ปั้นตัวละครนะครับผมหรือว่านิ้วนะครับผมเอาไว้สุ่ม stat ให้กับตัวละครนะครับก็ไปฟาร์มใน challenge ได้นะครับผมสำหรับวันนี้พี่สิบต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ให้กันเยอะๆนะครับใครอยากให้พี่สิบทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยูฮู